ตถาคตครรภ์ปริทรรศน์ ตอนที่ 3 การขจัดกิเลสจร กับการปัดเป่าเมฆหมอก เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำธรรมะเรื่อง ภาคปฏิบัติแห่งการค้นพบ การขจัดกิเลสจร กับการปัดเป่าเมฆหมอก มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง เพื่อก้าวเข้าสู่หัวใจของการเดินทาง นั่นคือภาคปฏิบัติ เพื่อพิจารณาว่า เมื่อมีโลกทัศน์ที่แตกต่างกันแล้ว วิธีการในการเข้าถึงความจริงนั้น มีความเหมือนและความต่างกันอย่างไร เมื่อเราได้เข้าใจแล้วว่า จิตประภัสสรของเถรวาทนั้น เปรียบดังน้ำใสที่นอนนิ่ง ในขณะที่ตถาคตครรภ์ของมหายาน เปรียบดังดวงอาทิตย์ที่ถูกเมฆบดบัง ความแตกต่างในภาพเป้าหมายนี้เอง ที่ได้นำไปสู่ความแตกต่างในยุทธศาสตร์ของการปฏิบัติ แม้ว่าเป้าหมายคือการทำจิตให้บริสุทธิ์เช่นเดียวกัน แต่ทัศนคติและวิธีการนั้น มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ในหนทางของเถรวาทนั้น การปฏิบัติคือกระบวนการชำระล้างและขจัด กิเลสที่จรมานั้น เปรียบเสมือนสิ่งสกปรก หรือยาพิษที่ตกลงในบ่อน้ำใส หน้าที่ของผู้ปฏิบัติ คือการใช้เครื่องมือคือสติ สมาธิ และปัญญา ในการตักสิ่งสกปรกเหล่านั้นออกไป และถอนรากถอนโคน แหล่งที่มาของยาพิษ จนกระทั่งน้ำในบ่อกลับคืนสู่ความใสสะอาดดังเดิม การปฏิบัตินี้จึงเป็นไปในลักษณะของการต่อสู้ คือการต่อสู้กับกิเลส การเห็นโทษของกิเลส และการใช้ความเพียรพยายาม เพื่อเอาชนะและขจัดมันออกไปให้สิ้นซาก เป็นการเดินทางที่เป็นขั้นเป็นตอน คือการค่อยๆชำระล้างกิเลสอย่างหยาบ ไปสู่กิเลสอย่างละเอียด จนกระทั่งบรรลุถึงความบริสุทธิ์ในที่สุด แต่เมื่อเราหันมาพิจารณาหนทาง ที่ได้รับอิทธิพลจากปรัชญา ตถาคตครรภ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในนิกายเซน การปฏิบัติกลับมีลักษณะที่แตกต่างออกไป มันมิใช่การต่อสู้ หากแต่คือการค้นพบและปล่อยวาง กิเลสที่จรมานั้น เปรียบเสมือนเมฆหมอกที่ลอยมาบดบังดวงอาทิตย์คือพุทธภาวะ หน้าที่ของผู้ปฏิบัติ จึงมิใช่การต่อสู้ หรือทำลายเมฆหมอก เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หากแต่คือการหยุดการสร้างเมฆหมอกขึ้นมาใหม่ และเฝ้ารอด้วยจิตที่สงบ จนกระทั่งสายลมแห่งปัญญา ได้พัดพาเมฆหมอกเหล่านั้นให้จางหายไปเอง เมื่อเมฆหมอกสลายไป แสงสว่างของดวงอาทิตย์ ก็จะสาดส่องออกมาอย่างเต็มที่ด้วยตัวของมันเอง แล้วการหยุดสร้างเมฆหมอกนั้นทำได้อย่างไร คำตอบก็คือ การปฏิบัติซาเซนหรือการสักแต่ว่านั่ง คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ โดยไม่เข้าไปปรุงแต่ง หรือยึดมั่นในความคิดและอารมณ์ที่ผุดขึ้นมา ความคิดและอารมณ์เหล่านั้น ก็คือเมฆหมอก เมื่อเราเพียงแต่เฝ้าดูมัน โดยไม่เข้าไปเป็นเจ้าของ ไม่เติมเชื้อไฟ มันก็จะค่อยๆสลายตัวไปเองตามธรรมชาติ การปฏิบัติในวิถีนี้จึง มิใช่การขจัดกิเลส หากแต่คือการเห็นแจ้งว่า แท้ที่จริงแล้วกิเลสนั้นว่างเปล่า เป็นเพียงเมฆหมอกที่ไม่เคยมีแก่นสาร และไม่เคยแปดเปื้อนดวงอาทิตย์คือจิตดั้งเดิมของเราได้เลย เมื่อนำมาเปรียบเทียบกัน เราจะเห็นว่าการปฏิบัติแบบเถรวาทนั้น คือมองว่ากิเลสมีอยู่จริง โดยสมมุติ และต้องใช้ความเพียรในการขจัดมันออกไป เป็นการเดินทางจากความไม่บริสุทธิ์ไปสู่ความบริสุทธิ์ การปฏิบัติแบบตถาคตครรภ์นั้น คือมองว่าความบริสุทธิ์มีอยู่แล้ว กิเลสเป็นเพียงภาพลวงตาที่มาบดบัง หน้าที่ของเราคือหยุดปรุงแต่ง เพื่อให้ความบริสุทธิ์นั้นปรากฏออกมา นี่คือความแตกต่างในทัศนคติ ที่นำไปสู่รสชาติของการปฏิบัติที่แตกต่างกัน บัดนี้เราได้เห็นความแตกต่างในภาคปฏิบัติแล้ว ในวาระต่อไป เราจะมาพิจารณาถึงผลลัพธ์ หรือปฏิเวธว่าเมื่อการเดินทางสิ้นสุดลง ผลที่ได้นั้นแตกต่างกันอย่างไร ระหว่างการบรรลุถึงพระนิพพาน อันเป็นสภาวะที่ดับสิ้น กับการกลับคืนสู่พุทธภาวะ อันเป็นธรรมชาติเดิมแท้ ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในวาระถัดไป ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร